โหนกระแสเปิดศึกเอเจนซี่ยังค้างจ่าย 3 ล้าน ผลกระทบหนัก พิจารณาฟ้องร้อง สไปรท์ SPD โต้ดราม่า ตัวแทนออกโรงแจง โหนกระแส งานจ้างบัวขาวแต่โดนเบี้ยว 3 ล้าน เอเจนซี่ค้างจ่าย ผลกระทบต่อการผลิตคอนเทนต์ จากกรณีดราม่าคอนเทนต์ เรียนป้องกันตัวแบบคนคุกของสไปรท์ SPD ล่าสุดตัวแทนจาก SPD ซึ่งระบุว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวชื่อ เนม ได้ออกมาชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวผ่านรายการ โหนกระแส ซึ่งเป็นรายการข่าวและทอล์กโชว์ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย โดยการชี้แจงครั้งนี้มีขึ้นเพื่อตอบโต้ กระแสวิพากษ์วิจารณ์และให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เกี่ยวกับที่มาที่ไปของคอนเทนต์ดังกล่าว คุณเนมได้เปิดเผยข้อมูลว่างานที่สไปรท์ SPD ได้รับมอบหมายจากลูกค้าคือการสร้างสรรค์คอนเทนต์ร่วมกับบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยชื่อดังโดยมีลักษณะคอนเทนต์เป็นการร่วมมือกันระหว่างสไปรท์ SPD กับบัวขาวในการผลิตคอนเทนต์ซึ่งมีลักษณะเป็นซีรีส์โดยสไปรท์ SPD ต้องฝึกฝนทักษะต่างๆเพื่อใช้ในการต่อสู้กับบัวขาวซึ่งรวมถึงทักษะการเอาตัวรอดในเรือนจำซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหาในคอนเทนต์โดยคอนเทนต์นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอทักษะการเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ คุณเนม แจกแจงว่าทาง SPD ได้ดำเนินการผลิตคอนเทนต์ตามที่ได้รับมอบหมายไปแล้ว โดยมีการถ่ายทำเป็นจำนวนตอนแต่ทางเอเจนซี่ได้ค้างชำระเงินค่าจ้างโดยได้รับเงินมาเพียงบางส่วนซึ่งเป็นเงิน 50% ของค่าจ้างในตอนแรกทำให้ยังมีเงินส่วนที่เหลืออีก 3 ล้านบาทที่ยังไม่ได้รับซึ่งเงินจำนวนนี้เป็นค่าจ้างที่ยังค้างจ่ายสำหรับการผลิตคอนเทนต์ที่ได้ดำเนินการไปแล้ว เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของสไปรท์ SPD เป็นอย่างมากเนื่องจากเงินจำนวนดังกล่าวมีมูลค่าสูงและเป็นส่วนสำคัญในการผลิตคอนเทนต์ของช่องซึ่งการไม่ได้รับค่าจ้างทำให้เกิดความเสียหายทางการเงินและส่งผลกระทบต่อการผลิตคอนเทนต์ในอนาคต ทาง SPD ได้มีการติดตามทวงถามค่าจ้างจากเอเจนซี่ดังกล่าวแต่ยังไม่ได้รับการชำระเงินและได้รับการตอบกลับที่คลุมเครือซึ่งขณะนี้ทาง SPD กำลังพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายเพื่อเรียกร้องค่าตอบแทนที่พึงได้รับและเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีกและเพื่อรักษาความเป็นธรรม